สวัสดีครับ ในการออกแบบนะครับงานกราฟิกด้วย Google Slide นะครับให้สวยงามหรือว่าให้น่าสนใจนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้งานออกแบบของเราโดดเด่นก็คือเรื่องของฟอนต์หรือว่าตัวอักษรนะครับ ถ้าเราใช้ Google Slide นะครับโดยใช้ฟอนต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะได้ฟอนต์ธรรมดานะครับ อย่างเช่นนะครับ ตอนนี้ผมคลิกมาที่นะครับฟอนต์แล้วก็มาเลือกรายชื่อฟอนต์เห็นไหมครับ ก็จะมีฟอนต์ธรรมดานะครับ อังสนานะครับ คอเดียอะไรพวกนี้นะครับ ตระกูล UPC ทั้งหลายนะครับ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มฟอนต์นะครับเข้ามานะครับ โดยใช้ฟอนต์สวยๆเราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ ในคลิปนี้จะมีวิธีการแนะนำการเพิ่มฟอนต์นะฮะ โดยอันดับแรกเลยนะครับ ผมจะคลิกไปที่ฟอนต์ที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ หรือว่าจะเพิ่มฟอนต์เข้ามานะครับ เสร็จแล้วไปที่นะครับชื่อฟอนต์นะครับ คลิกตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็นะครับบนสุดเลยนะครับจะมีนะครับคำว่าแบบอักษรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้แหละคือจุดที่เราจะเพิ่มฟอนต์นะครับ จากนั้นคลิกลงไป1ครั้งครับก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับวิธีการนะครับให้ไปที่เมนูนี้นะครับสคริปต์อักษรทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ แล้วเราก็เลือกเฉพาะฟอนต์ไทยนะครับที่ support ฟอนต์ไทยก็คือมาเลือกไทยตรงนี้นะครับ พอเราคลิกไทยเสร็จนะครับเราก็จะเห็นนะครับตัวอย่างนะครับชื่อฟอนต์นะครับ แล้วก็ตัวอย่างฟอนต์ว่าหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเราเลือกฟอนต์แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้เพิ่มได้นะครับ อย่างเช่นนะครับผมอยากได้ฟอนต์แบบศรีราชาอย่างนี้ก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มตกลงนะครับ เราก็จะได้ฟอนต์แบบศรีราชานะครับ เข้ามาใช้ใน Google Slide แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าฟอนต์นี้นะครับสมมติผมจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เป็นฟอนต์ที่ไม่ใช่ไทยสารบัญนะครับ เพราะว่าต้องการทำกราฟิกสวยๆอย่างเงี้ย ก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ แบบอักษรเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับสคริปต์นะครับ มาที่ไทยนะฮะ แล้วก็ลองเลือกฟอนต์อื่นนะครับ ฟอนต์นี้สวยไหมนะครับ แล้วก็ลองคลิกลงไป จากนั้นกดปุ่มตกลงนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์นะครับที่เราเลือกเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ฟอนต์อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ฟอนต์เนี่ยใช้นะครับตลอดไปเลยนะครับ จนกว่าเราจะไปเอาออกนะครับถ้าเราไม่ใช้นะครับเราสามารถที่จะ คลิกแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์แบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าต้องการที่จะเพิ่มก็ทำเหมือนเดิมครับ บวกนะครับสคริปต์ ไทยนะครับ หรือจะ เลือกฟอนต์ทั้งหมดเข้ามาไว้ใช้เลยก็ได้นะครับ คลิกนะครับ คลิกไปทั้งหมดเลยแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ คลิกเครื่องหมายถูกให้หมดนะฮะแล้วค่อยไปเลือกใช้นะครับ ตอนที่นะครับเราจะ จัดการในเรื่องของเอกสารนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะฮะเนี่ยพัทยานะฮะอย่างนี้นะครับ ชลบุรีนะครับ เราติ๊กถูกให้หมดเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราค่อยไปเลือกใช้นะฮะตอนที่เรา สร้างกราฟิกก็แล้วกันนะฮะแบบนี้นะครับครบแล้วนะฮะ จากนั้นก็กดปุ่มตกลงนะครับพอกดปุ่มตกลงเสร็จนะครับเราจะใช้ฟอนต์ไหนนะครับเราก็คลิกที่ฟอนต์นั้นนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้นะฮะ ฟอนต์ที่เราเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีอยู่ในรายการ เข้ามาแล้วนะครับเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่นอยากได้ฟอนต์แบบ พัทยานะครับก็คลิก ก็จะได้ฟอนต์แบบใหม่นะฮะ กดบวก แบบนี้เลยนะฮะเงี้ยนะครับ เราก็จะได้ฟอนต์สวยๆเข้ามาแล้วนะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเพิ่มฟอนต์นะครับ พอเราเพิ่มฟอนต์ให้กับ Google Slide แล้วนะครับเวลาเราไปใช้งานที่ Spreadsheet Google Doc พวกนี้ก็สามารถใช้ฟอนต์ที่เราเพิ่มนะครับตรงนี้ได้เหมือนกันเลยนะครับยังไงก็ไปลองเพิ่มฟอนต์กันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ